สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับก็ยังสามารถรับชมแล้วก็ติดตามเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ full mag เช่นเดียวกันนะครับในห้วงระยะเวลา สักประมาณ1ปีที่ผ่านมานะครับ มีนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นอดีตมือปราบนะครับ แล้วก็ในตำแหน่งท้ายสุดของท่านนะครับก็คือปชปสนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ บุคคลท่านนั้นนะครับไม่มีใครเกินท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรนะครับ เชื่อว่า FC ที่ติดตามผมนะครับ แล้วก็ดู ผลงานของผมนะครับ หลายท่านนะครับก็เป็น FC ของท่าน เรวัช กลิ่นเกษรด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมเองก็ได้ดูคลิปของท่านถึง2คลิปนะครับซึ่งก็เป็นคลิปที่ความยาวถึง1ชั่วโมงนะครับทั้ง2คลิปเลยนะฮะแล้วก็มีความ ภูมิใจมากๆนะครับ ซึ่งไม่คิดว่าระดับมือปราบระดับนี้นะครับ ยังจะใช้ปืน แบบเดียวกับที่ผมใช้นะครับ ซึ่งก็ ตื่นเต้นนะครับ <laughs> คิดว่าผมจะเป็นชนกลุ่มน้อยเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ผมได้ดูคลิปแรกของท่านนะครับ ท่านบอกว่าท่านนี้มีปืนพกสั้น ทุกขนาดกระสุนนะครับเอาละครับ ในเมื่อเอ่ยขึ้นมาว่าทุกขนาดกระสุนนั้นก็คงจะไล่แทบจะไม่หมด ยี่ห้อนะฮะไล่แทบไม่หมดรุ่นนะฮะ คงจะเยอะนะฮะ เนื้อความก็คือท่านบอกว่าท่านมีปืนทุกขนาดกระสุนนะครับสำหรับปืนสั้นนะครับ ซึ่งผมเองก็เชื่อนะครับว่าท่านต้องมีประมาณนั้นนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนชอบปืนตั้งแต่ท่านเป็นวัยเด็กวัยเยาว์นะครับวัยรุ่นนะครับ แล้วก็คลิปที่2ล่าสุดนะครับที่ผมได้ดูนะฮะก็ใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมง5นาทีนะฮะ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับก็ลองไปดูนะครับ ท่านก็พูดในเชิงของกฎหมายนะครับการใช้อาวุธปืนได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ ท่านใดที่อยากรู้มุมกฎหมายนะฮะ ทำยังไงถึงจะ ไม่เสียเปรียบมิจฉาชีพนะครับ ทำยังไงถึงจะเอาชีวิตรอดเมื่อมีการปะทะต่อสู้กันด้วยอาวุธปืนนะฮะก็เป็นคลิปที่ให้ความรู้อย่างสูงนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านไว้ณที่นี้นะครับซึ่งผมเอง ก็ดูคลิปของท่านบ่อยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ภูมิใจนะครับก็คือมีปืนกระบอกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นปืนที่ท่านนั้นพก ใส่กระเป๋ากางเกงนั้นบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็หนึ่งในนี้นะครับคือปืนที่ท่านใช้ ซุกซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกงของท่านประจำนะครับ ท่านใดที่ดูแล้วนะครับ <laughs> ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ กระบอกแรกนะครับตัวนี้ก็คือเป็นปืน.22นะครับ เป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับยี่ห้อเบเรต้านะครับรุ่น 21A นะครับ นี่นะครับ โมเดล 21A .22 LR นะครับ เป็นปืนลำกล้องสั้นๆนะครับ ก็ เป็นปืนซุกซ่อนนะครับ บรรจุกระสุนได้7นัดบวก1นะครับ นี่นะครับ.22นะครับ7นัดบวก1นะครับ เป็นระบบ blowback นะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะทำงานง่ายๆนะครับ เพียงแค่ เลือกกระสุนให้ถูกฝาถูกตัวนะครับรับรองว่าจะกลายเป็นปืนคู่มือนะฮะของใครอีกหลายๆคนนะครับ แล้วก็กระบอกที่2นะครับ Smith MP Bodyguard 380 นะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นปืนในชั้น Micro Compact นะครับเป็นปืนพกซุกซ่อนนะครับ ลำกล้องก็ยาวแค่2นิ้วเศษๆนี่นะครับ โครงปืนทำด้วยโพลิเมอร์นะครับ สไลด์และลำกล้องสีดำนะครับเป็นปืนซุกซ่อนนะครับจึงไม่จำเป็นจะต้องทำให้เป็นสีอื่นใดนะครับเพราะว่ามันจะง่ายแก่การมองเห็นนะครับ ปืนเล็กๆมิติอย่างเงี้ยนะครับ แต่ให้ศูนย์หน้าศูนย์หลังไปแบบศูนย์ต่อสู้โนแวคนะครับ เล็งยิงได้อย่างปราณีตนะครับ มีระบบ safe นะครับ ระบบค้างสไลด์นะครับ ไม่แพ้ปืนใหญ่ แบบใดแบบหนึ่งเลยนะครับ การบริหารกลไกนะครับสามารถทำได้นะครับนี่ขนาดเป็นปืนเล็กนะฮะ เป็นปืนขนาด.380นะครับนี่นะครับ.380นะครับ บรรจุกระสุนได้6นัดนะครับบวก1นะครับในรังเพลิงนะครับ น้ำหนัก2ตัวนี้ก็พอกันนะครับ แล้วก็1ในนี้นะครับ เป็นปืนที่ท่านเรวัช ใช้พกซ่อนใส่กระเป๋ากางเกง อยู่บ่อยๆครั้งนะครับ แล้วก็ปืนกระบอกนี้จะเป็นปืนรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับท่านใดที่ดูแล้วหรือยังไม่ได้ดูนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรนะครับที่ได้นำเรื่องราวทักษะ การใช้อาวุธปืนนะครับมาถ่ายทอดให้กับ ผู้ที่รักชอบอาวุธปืนอย่างเช่นผมแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆท่านนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอทำไว้สั้นๆแค่นี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการรีวิวปืนแต่อย่างใดนะครับ และถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแชร์ไปให้ถึงท่านเรวัชนะฮะให้ท่านรับทราบนะครับว่าอย่างน้อยผมคนหนึ่งนะฮะที่เป็น FC ของท่านนะครับแล้วก็ใช้ปืนแบบที่ท่านใช้เป๊ะๆเลยนะฮะ <laughs> รับมาจากที่เดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับผม